สวัสดีครับ วันนี้ล้านหนึ่งก็อยู่ที่ บ้าน5บ้าน6นะครับตำบลรวมไทยพัฒนานะครับ วันนี้ล้านหนึ่งก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ มาเที่ยวงานปีใหม่ม้งนะครับ วันนี้ล้านหนึ่งก็ จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปชมกิจกรรมมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโชว์ต่างๆนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 11 นะครับ เดือน มกรา 2567 นะครับ เดี๋ยววันนี้ล้านหนึ่งจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพสวยๆกันครับ ไปกันครับ
Kuv tseem yog nkauj xwb, tseem tsis tau hlub dua leej twg, yeej ib txwm tsis tau muaj tus, tseem tsis tau paub txog txoj kev hlub.
น้องเปเจ้าตาชอนเชิญเชิญจี จีเต้ามันจีเจเนจีเป้า จิงมีหนัวยาวกะจีเฉียวอ้วนนอ จะเจอยู่ปอจอเกตัวอีจี ยอสมัยนอนูยูเกาจี มีไทยเล่นเฟกมีตู้แต่งเช่ แต่งเด้แต่งเจอจอใกล้ชินเยอ เนี่ยพอจีเยอมอมอต่อเฮา แต่เราหายเตียเนี่ยมัวเนี่ยตูตา มามาใส่จ้าเต้าตูตั้งเขา อยู่เจงเจงลาวันเน่งจอนูเหลา Mà say có hậu lu nên thiết chê nó bé cháu ta cháu xia cần đỡ cờ cò yêu chớ cờ cò yêu dê ít tu nia chế chi yo yong yi lu nia lu gì có cháu mà mu. Nó bé cháu ta cho chân cháu gì chỉ tao man đi chế nê chỉ bao chính mi nhùa yau cả chi xiao uốn nó cha chế yếu bỏ cho kẻ tua ít chi nhỏ xa mày nó nu nhu cầu chi mình thấy lên phết mi tu tành chê tành đê tành chờ cho cái xin giờ nè bỏ tí giờ mò mò to hào té lâu hơi tia nhia mua nhia tu ta mà say cha tao tu tan khâu yêu chênh chênh la uốn nên cho nu lâu mà say có hậu lu nên thiết chênh nó bé cháu ta cháu xia cần đỡ cờ cò yêu chớ cờ cò yêu dê ít tu nia chế chi yo yong yi lu nia lu gì có cháu mà mu.
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นไงบ้างครับได้ชมกับภาพบรรยากาศนะครับ ปีใหม่ม้งนะครับ ที่บ้าน 5 บ้าน 6 นะครับ จังหวัดตากนะครับ งานเริ่มวันแรกนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ วันที่ 11 นะครับ11 ถึง 17 นะครับ เดือนมกราคม 2567 นั่นเองนะครับ ที่จังหวัดตากนะครับ ร้านหนึ่งก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดตากนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ วันนี้วันแรกนะครับ วันนี้เราก็ชม พิธีเปิดงานนะครับ แล้วก็สาวสวยๆนะครับ วันนี้ร้านหนึ่งก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยว ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ร้านหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนนะครับ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ